จะถือว่าเป็นแบบอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะคะ
อ่าฮะ อุทาหรณ์เลยเหรออืมเลิก
อุทาหรณ์ใจนะคะ ถ้าเห็นอะไรแบบเนี้ย
แล้วมันก็จะ มีคนนึงแบบแอบน่ากลัวนิดนึงคือ
อื ม
ชวนไปเล่นเกมชวนไปดูแมวมันที่ห้องเว้ยโคตรหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เรายังอยู่กับฝนเรนนี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคือเจอกันทีไรก็ไม่พ้นเรื่องผู้ชายทุกทีเลย
เรื่องผู้ชายอีกแล้ว
ก็วันนี้นะคะหลายๆคนก็แบบมีถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบอยากให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องวิธีการแบบ move on รวมถึงการเดทนะคะ ระหว่างความแตกต่างระหว่างการเดทกับผู้ชายไทยแล้วก็ผู้ชายฝรั่งนะคะเดี๋ยววันนี้
อ๋อ โอเค
เราจะไปเริ่มกันนะคะ
ได้ค่ะ
ไปเจอกันเลยค่ะข้อแรก
ก็ทุ่มอ่ะทุ่มมาก
ทุ่มไหมเอาผู้ชายไทยก่อน
มันก็ต้องทุ่มอยู่แล้วป่ะเพราะว่าผู้ชายเวลามาจีบอ่ะมันก็จะต้องทำทุกอย่างให้มันได้มาเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงโปรโมชั่น
เออ แต่ว่าที่เธอบอกว่ามีแบบผู้ชายฝรั่งมาจีบด้วยอะไรเงี้ยคือมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม <laughs> ถ้าผู้ชายฝรั่งที่แบบว่าเข้ามาจีบมันก็จะ <laughs> แบบตลกตลกขำๆอ่ะอย่างมีคนนึงอย่างมีคนนึงที่มาจีบมันก็ชวนกูไปกินไอติมตลอดเลย
อ้าวจริงเหรอ
เออแบบเอ้ยฝนเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันหรือว่าเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็ คือเราก็ไม่ได้ไปเนาะก็เหมือนปฏิเสธไปมันก็จะชวนอยู่นั่นแหละจนมีวันหนึ่งมันก็คงไอ้อีนี่ไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยอ่ะกูซื้อไอติมมาให้มึง
อืม เออกูไปเองแล้ว <laughs> เฮ้ยจริงเหรอ
เออมันก็ซื้อแบบไอติมแบบ Dairy Queen มาให้อ่ะ
อ๋อ
เออแล้วมันก็จะมีคนนึงแบบแอบน่ากลัวนิดนึงคือ
อืมอืมอืม
ชวนไปเล่นเกมชวนไปดูแมวมันที่ห้องเว้ยโคตรหา
นี่มึงจีบหรือมึงอะไรเนี่ย
คือเหมือนแบบมันรู้ว่าแบบฉันชอบแมวใช่ป่ะแล้วแบบว่ามันก็ชอบแมวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยเธอมาดูแบบแมวที่ห้องฉันสิอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ เอออย่างนี้ไม่ได้ว่าจีบนี่เรียกว่าเชิญไปที่ห้องอะไรแบบนี้
เออเรียกว่าเชิญชวนแต่ก็ไม่ได้ตอบนะ
เออ ถ้าถามเราแล้วว่าผู้ชายไทยอ่ะจะแบบ เริ่มจากร้อยอ่ะ
เออจริง
เออจะจีบแบบทุ่มเทมากคือตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอะไรเงี้ยแต่คือ
อืม
ฝรั่งอาจจะไม่ฝรั่งจะแบบว่าถ้าเขาจีบคุณแล้วแบบเขาเริ่มรู้สึกว่าเออคุณไม่ได้โอเคกับเขาก็จะไปเลยนะ
อืม ระยะเวลาในการที่รู้สึกว่า จีบจนรู้สึกว่าผู้หญิงไม่โอเคเนี่ย
อืม
ประมาณกี่วัน
โอ้ยแบบประมาณ2 อาทิตย์
อ่าฮะ
แต่เขาก็จะไม่ตื้ออ่ะเขาจะเป็นไม่ได้เป็นแต่ผู้ชายไทยจะตื้อกว่านึกออกปะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่คุยด้วยเขาก็ไม่คุยเหรอ
เขาก็ไม่คุยใช่ถ้าสมมติถามคำตอบคำเขาก็จะแบบเริ่มรู้แล้วว่าเออเราไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ผู้ชายไทยคือแบบตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอะไรอย่างเงี้ยเอือคือตื้อมากเริ่มจากร้อยแล้วก็พอหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆจากร้อยก็ค่อยๆเริ่มลดลด
อ่า อืม อ ม อ่า
ลดมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เออประมาณนี้
ก็ใช่นะก็ประมาณนั้น ง่ายมากแล้วว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะรู้อยู่แล้วแหละคือมันจะต้องมีเซนส์อยู่แล้วว่าคนเนี้ยมันเข้ามาแบบไหน
อืม อืม
เออถ้าสมมุติว่าผู้ชายที่เขาจริงใจอ่ะเขาจะไม่ให้เราอ่ะสงสัยอะไรในตัวเขาเลยแต่ว่าถ้าเราเริ่มรู้สึกแบบ เดาหรือว่าสงสัยหรือว่าเอ๊ะอีนี่มันมีกลิ่นแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้คิดไปเลยว่ามันแบบว่าไม่จริงอ่ะไม่จริง
อืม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  อืมก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าคือเราก็ต้องรู้อะเนาะ
อืม อืมจริงๆมันดูง่ายมากเลยนะว่าใครเข้ามา อะไรยังไงนอกจากจะว่าเราแบบจะหลอกตัวเองไหมแค่นั้นแหละ
<laughs> ต้องอย่าหลอกตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องแบบว่า smart เป็นผู้หญิง smart นิดนึง นานไหมคะ
นาน นานเลยแหละก็เรื่อยๆแบบว่าไม่รีบค่ะ
นานใช่ไหม
เออก็น่า
ประมาณกี่ปีคะ
อีบ้าก็แบบว่าสัก5-6
<laughs>
เดือนนะ
อ๋อก็นาน5-6
อืมเออนานนะนานนะอืม
เดือนก็นาน เออแต่ถ้าสำหรับเป็นฝรั่งอ่ะมันไม่ค่อยจะมีใครได้แบบเดทกันนานๆแล้วเป็นแฟนอะไรอย่างงี้นะไม่เลยก็
อืม
นานสุดก็อาทิตย์แค่นั้นแหละเออก็ตกลงไปเป็นแฟนกันแล้วค่อยไปเรียนรู้กัน
อาทิตย์เดียวก็คือเป็นแฟนเลยเก็บผ้าเก็บผ่อนมาอยู่กับเขาเลยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออใช่ ไม่ใช่บ้าหรอก็คือแบบว่า เรียนรู้กันไปเป็นแฟนกันก่อนแล้วก็ค่อยเรียนรู้กันคือ
ก็คือคบกันนั่นแหละ
ใช่ก็คือคบกันไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบ
เออ
ปั้นหน้าแบบมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีไงก็คือแบบคบกันเป็นแฟนไปเลยเดี๋ยวก็เรียนรู้กันเอง
อืม อืม คือฝรั่งไม่มีโปรโมชั่นหรอ
สำหรับแฟนเราไม่มีโปรโมชั่น
แต่คนไทยอ่ะก็น่าจะมีโปรโมชั่นกันเกือบทุกคนปะ
เกือบทุกคนนะ
เออมันจะแบบคือช่วงแรกๆมันจะ
100% กูว่า 99
เออเหรอวะ
อืม
เออช่วงแรกมันก็จะเยอะหน่อย
ของแฟนเราเนี่ยจะเริ่มจากศูนย์
อืมอ๋อจริงเหรอ
จริงเริ่มจากศูนย์คือเขาก็ชอบเราแหละแต่ก็แบบ
อืม
คือเชื่อเปล่าว่าเขาไม่เคยพูดคำว่ารักเลยจนกว่าแบบเขาจะรู้สึกจริงๆเลยแต่ผู้ชายไทยเอะอะแม่งรักเอะอะแม่งรักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
รักกูตอนไหนคบกัน2 อาทิตย์รักกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าผู้ชายที่มาอยู่ดีๆแบบเอ้ย รักบอกรักอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอินนะเว้ยคือก็รู้สึกว่า
เออเออเออ อืมอืมแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายที่เป็นแบบเนี้ยจะเป็นผู้ชายเจ้าชู้นะ
เออถ้าเป็นเราอ่ะเราไม่อินนะอยู่ดีๆแบบว่ามารู้จักกันอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมาบอกรัก
อืม คิดถึงเงี้ย
คิดถึงก็อาจจะก็คิดถึงได้แต่ว่า แต่ถ้ามันแบบว่าคบกันแป๊บเดียวเราบอกรักเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็คือเราจะรู้ว่าเขาพูดแบบ
เอาใจ
รู้สึกจริงหรือว่าไม่ได้รู้สึกจริงซึ่งเออมันก็ไม่อิน
อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งแฟนเราอะกว่าจะพูดคำว่าคิดถึงกว่าจะพูดคำว่ารักอะไรเงี้ยคือใช้เวลา
อืม อืม
เป็นเดือน เป็นเดือนเลยนะกว่าจะพูดคำว่าคิดถึงเออซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีค่า
อ่า อ้าวแล้วสรุปตอนแรกเขาชอบเราไหม
เขาชอบเราคือก็คบกันเป็นแฟนอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ ยังไม่ได้พูดออกมาแบบเป็นทางการคือเขาขอเราเป็นแฟนนะแต่ว่าก็คือยังไม่ได้มีความรู้สึก
อื ม แสดงว่าตอนแรกยังไม่ได้ชอบมากก็คือค่อยๆชอบมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ยังไม่ได้ชอบมากใช่ใช่ก็คือค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราว่าอย่างเงี้ยมันดีนะ
เออ ฉันก็เหมือนกันนะก็คือชอบค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแบบตอนแรกก็เฉยๆมาจีบก็แบบ
เออ คือแกเป็นผู้หญิงไงแต่ถ้ากลับกันถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายมันก็จะ
อืมเออเออใช่
ไม่เริ่มจากไม่ได้เริ่มจากศูนย์แน่นอนเริ่มจากร้อยถูกปะสรุปก็คือ
เออใช่ใช่ใช่
สำหรับคนไทยอ่ะก็น่าจะเดทนานอยู่มัน5-6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับเราตอนมีแฟนเป็นคนไทยก็แบบก็นานเหมือนกันเนาะ
แล้วแต่คนด้วยมั้ง อืม อืม
แต่ถ้าเป็นฝรั่งก็คือแบบไม่ต้องเดทนานหรอกไป
อ่าฮะ
ทำความรู้จักกันหลังเป็นแฟนกันแล้วค่ะ
อืมอืม
<laughs> รวดเร็วทันใจ
เออเลิศ ก่อนเลยค่ะ
ก็จริงๆอ่ะ เอาเรื่องนี้แล้วกันคือจะถือว่าเป็นแบบอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะคะ
อ่าฮะ อุทาหรณ์เลยเหรออืม
อุทาหรณ์เลยก็คือแบบว่าคือเรามีแฟนคนนึงเป็นฝรั่งนี่แหละไม่บอกแล้วกันว่าจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักกันโดยการแนะนำจากเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วก็
อือหือ
คือเราก็รู้สึกคือเราไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นสเปคเราทั้งหมดแต่เขาดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบ
อ่า อืม
มีงานมีการอะไรอย่างเงี้ยก็คือขยัน
อืมอายุเท่าไหร่ อายุต่างกันเยอะปะ
อายุประมาณไม่เยอะเขาประมาณแบบ30 35 36อะไรเงี้ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม อืม
ก็ คือเขาก็เป็นคนที่แบบดู nice อะดูแบบดูให้เกียรติเราอะไรเงี้ยเราก็คบกับเขาเว้ยประมาณแบบ
อืม อืม
ปีหนึ่งปีกว่าๆอะไรเงี้ยก็ไว้ใจคือเราเห็นเว้ยว่าเขาแบบแชทกับผู้หญิงอะ
อืม อืม
นึกออกปะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็แค่แชทแหละแล้วเขาก็คือเหมือนพิสูจน์ให้เราเห็นนะว่าเขาแบบ
หรอถ้าเป็นฉันนี่ไม่ได้เลยนะเธอ
ฉันเป็นคนใจกว้างค่ะ
เอาล่ะ
ไม่คือเขาก็แบบ
ได้ด้วยเหรอวะ
คือเราก็โกรธถามว่าโกรธไหมก็โกรธแต่คือเขาก็เหมือนแสดงความบริสุทธิ์ใจอะ
เออ อืม
ว่าแบบโอเคถ้าอยู่ไม่โอเคแบบลบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ก็คือทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรจริงๆ
ใช่ใช่แต่เนี่ยบอกเลยนะคะว่าต้องระวังเพราะไอ้พวกเนี้ยคือมันได้คุยแล้วอะรับรองมันไม่ได้หยุดแค่นั้น
อืม เออ ใช่เชื่อเซนส์ตัวเอง
จริง
อืม
แล้วก็ปกตินางจะมารับทุกวันศุกร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีอาทิตย์หนึ่งนางมาไม่ได้เว้ยนางบอกว่านางไม่สบายแบบเหมือนจะตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ
ฉันก็ด้วยความสงสารฉันก็ซื้อข้าวต้มซื้อโจ๊กซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยไปเยี่ยมนางเว้ย
สารแหน่ไงอืม
สารแหน่มากก็พอไปถึงเปิดประตูเข้าไปห้องไม่ได้ล็อกจ้ะ
อืม
เปิดประตูไปรู้ไหมฉันเห็นอะไร
ไม่อยากจะเดาเลย
เห็นแบบคือทุกคนมันโหดร้ายมากมันเห็น เหมือน Club Friday ไหมคะพี่อ้อยพี่ชอตก็
พี่อ้อยพี่ชอตเวอร์
ก็แบบ หลังจากนั้นก็คือบล็อกทุกอย่างเลิกคุยเลิก
เป็นกูกูพังประตูอะ
น่ากลัว
วันนั้นยังไงกูก็ต้องเห็นเออ
แต่กูแบบรู้สึกว่าแม่งมัน ช่างแม่งเหอะอะไรเงี้ยขอออกไปจากตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยคือแบบว่าอย่าได้ไว้ใจนะคะถ้าเห็นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
คือให้รู้ไว้เลยว่าแบบอย่างถ้าสมมติเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้มีเราคนเดียวแน่
อืม
แล้วของเธอล่ะ
อ่า
hurt ที่สุด
ไม่มีอ่ะ <laughs> แบบ
สวยมากไง
เธอที่สุดอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเรื่องที่แบบว่าน่าจะทำให้มันไม่โอเคที่สุดหรือว่ารับไม่ได้ที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ความนอกใจชอบทำอะไรลับหลังอะไรอย่างงี้ป้าเออ
อืม อืม เออก็ใช
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบให้ตัวเอง
่
hurt ขนาดนั้นน่ะซึ่งตอนนี้ถ้าอะไรที่ hurt ที่สุดจะไม่มีว่ะ ข้าม วิธี move on หนอก็หาอะไรทำ <laughs> หาอะไรทำที่มันแบบว่าคิดว่าเออทำแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองอะอย่าแบบเอาตัวเองไปจมกับเรื่องของเขาไม่ต้อง
อืม อืม
เลิกส่อง
เลิกสอง
เลิกติดต่อ ตัดทุกอย่างอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าเริ่มตอนแรกอะถ้ามันยังตัดไม่ได้อะก็ทำให้เต็มที่ที่สุดไป อยากง้ออยากทำอะไรทำไปเลยแต่ต้องตั้ง
อืม
limit ให้ตัวเองนะว่าฉันจะทำถึงแค่นี้พอแล้วถ้าเกิดว่ามันถึง
อ่าอ่า
limit แล้วอะฮึบออกมาเลย
อืม
ให้ออกมาจากชีวิตเขาเลยตัดทุกอย่างแล้วก็ไปหาอะไรทำไปอยู่กับเพื่อนหรือว่าไปตั้งใจทำงานเออทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองอะคือให้เราคิดว่าคนรัก
เออ อืม คืออย่าแบบอย่าโทรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ควรโทรมเออ
เฮ้ยไม่เอาดิมันโทรมไม่ได้ยังไงแบบก็ต้องสวย
ต้องสวย
ให้เราคิดไว้เลยว่าคนที่เขารักตัวเองอ่ะเขาจะปฏิบัติกับตัวเองยังไงคืออ่ะถ้าเรารักตัวเองเราต้องทำยังไงเราต้องออกกำลังกายใช่ปะ
จะได้หุ่นดี
เออ เราจะได้หุ่นดีไงแบบว่าแบบใส่เสื้อผ้าสวยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่ะคนรักตัวเองเขาก็ต้องกินของดีๆมีประโยชน์กับตัวเอง
อืม เออก็คือหันมารักตัวเองอะไรอย่างงี้
ถูกไหม ใช่ อะไรที่เราแบบเคยซื้อให้ผู้ชายแล้วก็ซื้อให้ตัวเอง
เอออันนี้เป็นวิธี
<laughs> เออ
move on ที่ดีนะคะ
เออ ใช่แล้วพอเวลาเราแบบเราเอา ตัวเราออกมาจากการคิดเรื่องเขาแล้วมาทำอะไรแบบเนี้ยเราจะมีความสุขขึ้นเองเว้ยแล้วการที่เราคนคนหนึ่งอ่ะมันมีความสุขอะมันจะแบบเปล่งประกาย
อืม ออร่าแบบนี้นะคะ
เป็นแบบ ออร่าแล้วมันจะเออใช่แล้วมันจะทำให้สิ่งดีๆคนดีๆอ่ะเข้ามาหาเราเอง
สวยและฉลาด เข้ามาเอง ถูกต้องอันนี้เห็นด้วย
ใช่ อืมอ่ะของเธอ
ของฉันเหรอวิธี move on ของฉันน่ะก็คือแบบก็คล้ายๆของเธอก็คือจำออกมาเลยแต่ว่าฉันน่ะต้องแบบต้องมีแฟนใหม่เลยเว้ย
อืม เออ
เออกูต้องมีแฟนใหม่เลยในทันทีมันจะได้แบบเหมือนไม่ฟุ้งซ่านด้วยไม่ต้องกลับไปคิดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ พอมีแฟนใหม่แล้วแบบก็คือลืมแฟนเก่าได้เลยเหรอ
มันก็ยังลืมไม่ได้หรอกช่วงแรกๆแต่มันก็ดีกว่าที่แบบ เราต้องแบบอยู่คนเดียวนึกออกปะคือเอาจริงๆกูก็อยากจะไปอยู่กับเพื่อนแต่คือเพื่อนก็คือแต่งงานหมดแล้วมีแฟนกูแบบเอ๊ะกูจะไปแทรกตรงส่วนไหนของเพื่อนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเออเออจริงนะการมีแฟนใหม่ช่วยได้นะ
อืมเหมือนเรามีที่พึ่งทางใจ
แบบ หาคนคุยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออเออคืออาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดแบบเป็นแฟนก็ได้นะก็คือแบบหาคนคุยอ่ะ เออคุยคุยไปจนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่ก็คือไม่ต้องรีบไม่ต้องรออะไรขนาดนั้น
อืม ใช่ใช่ใช่เออไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวแบบมันจะเจอคนที่ใช่แล้วเราก็จะรู้เองว่ามัน่ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเรารู้สึกว่าคนคนเนี้ยมันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับใจเราแล้วอะไม่บล็อกก็ไม่เป็นไร
อืม ใช แล้วก็เห็น อืม อืม
เออหรือบล็อกลืมไปเลยก็ได้
เออ
อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าแบบถ้าไม่อยากเห็น
แต่ถ้ายัง ทำใจไม่ได้อะบล็อกไปก่อน
เออ
อืม
ส่วนใหญ่ฉันก็แบบบอกไปก่อน
ไม่ต้องไปสอดรู้สอดเห็นจะสารแนเรื่องเขาอะ
เออเพราะว่า คือเข้าใจว่าคนเราถ้าสมมติมันยังทำใจไม่ได้มันก็อยากรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เขาทำอะไรอยู่เขาจะเป็นยังไงอ่ะก็ต้องแอบไปส่องเนกอะบ้าเราก็จะแบบ
อืม เออ เออเออ
เราก็จะมาร้อนรนเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
ใช่ใช่ที่เนี่ยแหละอันนี้ก็สำคัญนะอย่าไปสารแน คืออยู่
อยู่เฉยๆ
กับตัวเองไปแบบโฟกัสที่ตัวเอง ทำชีวิตตัวเองให้ดี
เออ ต้องสวยเข้าไว้อะค่ะคือยิ่งอกหักยิ่งต้องสว่ยเนาะ
ใช ใช่คือห้ามโทรมเด็ดขาดอ่ะทุกคน
เขาจะได้แบบเสียดายด้วยนึกออกปะแบบกูไม่น่าทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลับมาทีไม่ทันแล้วจ้ามีผัวใหม่แล้ว
เออไม่ทันเราจ้าเออมีหัวไหม <laughs> ชอบอ่ะเออ
ค่ะวันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วเนาะก็
ใช่ค่ะ
ยังไงมันก็เป็นความคิดเห็นของพวกเราสองคนนะคะใครมีอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้เนาะอยากให้เราทำคลิปประมาณไหนสามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ